สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่รัฐบาลเตรียมยกระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านการท่องเที่ยวเกษตรกรรม อุตสาหกรรม เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดและประเทศ พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อน นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรี ดูแลรับผิดชอบในการมอบนโยบาย และติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัด รวม สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง และจังหวัดสระบุรี ซึ่งภายหลังการรับฟังบรรยายสรุปจากผู้ว่าราชการจังหวัดพบว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีภาคอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และการท่องเที่ยว เป็นตัวขับเคลื่อนของจังหวัด ซึ่งนับได้ว่ามีศักยภาพเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางคณะกรรมการจังหวัดต้องมองโจทย์การดำเนินงานให้ชัดเจน หากติดขัดหรือมีปัญหาด้านใด ให้มาแจ้งเพื่อที่จะได้นำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีเพื่อทำการปลดล็อก ทั้งนี้ในที่ประชุมได้นำเสนอปัญหาใน สาม ด้านได้แก่ ด้านอุตสาหกรรมที่มีการผลิตบุคลากรไม่เพียงพอ หลักสูตรการเรียนการสอนไม่ตอบโจทย์ด้านอาชีพ และยังมีความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการเกษตรต้องการการสนับสนุนการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อรองรับพื้นที่เกษตร ซึ่งมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของจังหวัด ด้านการท่องเที่ยวที่มีกฎระเบียบและข้อกฎหมายที่ซ้ำซ้อน ทำให้ไม่สามารถสร้างแรงดึงดูดด้านการท่องเที่ยวในฐานะที่จังหวัดได้รับคัดเลือกให้เป็นแหล่งมรดกโลก และปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ให้กับภาคธุรกิจ โดยปัญหาดังกล่าวนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจะรับเรื่องทั้งหมดมาพิจารณา หากเรื่องไหนทำไม่ได้จะบอกทันที เรื่องใดต้องมีลำดับความสำคัญต้องใช้เวลาจะแจ้งให้ทราบ ส่วนด้านการศึกษาจะไม่ยอมให้เกิดการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างเด็ดขาด การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนขอให้ทุกท่านที่เสนอปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะช่วยกันแก้ปัญหา อย่างไรก็ตามทางกระทรวงศึกษาธิการจะร่วมมือกับภาคเอกชนในการบริหารจัดการศึกษา ในลักษณะหนึ่งเอกชนไทยหนึ่งจังหวัด หากทางจังหวัดมีแผนแม่บทด้านการศึกษาหลัก และชัดเจนก็จะสามารถนำองค์ความรู้ด้านภาคเอกชนมาประยุกต์ใช้ และสามารถขยายหรือกระจายองค์ความรู้นี้ไปตามสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศได้